ธรรมนูญเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผอ.จะเป็นเชิญก่อนเลยครับผม
ก็ อยากจะเรียนถามท่านอดีตผอนะครับพอหนึ่งนะที่อยู่กับครูธรรมนูญนานแค่ไหน
6 ปีครับท่าน
6 ปีก็ได้อยู่กับท่านนะ
ครับผม
ก็อยากจะให้พูดถึง ครูธรรมนูญก็บอกเขาเริ่มสอนตั้งแต่ปี 47 นะที่โรงเรียน
ครับ
ก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 20 ปีแล้ว เขามีแรงบันดาลใจอะไรครับที่ได้จัดตั้งชมรม ปัญจศีลในโรงเรียนและก็ได้พูดคุยกับผู้บริหารอย่างไร และก็ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนักเรียน จากเด็กที่เกเรหรือว่าเด็กที่ ไม่สนใจการเรียนแล้วก็กลับมามีวินัย แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็เป็นเด็กที่มีวินัยก็เปลี่ยนแปลงเด็กอย่างไร เท่าที่ท่านได้สัมผัส
ครับขอบคุณครับ เดิมทีนั้นผมได้ไปรับตำแหน่ง ก็อาจารย์ธรรมนูญได้ มี การ ฝึกซ้อมนักกีฬาปัญจศีลมาก่อนแล้ว แต่พอผมเข้าไปก็ได้เรียนนำกับ คณะครูและก็ ผู้ปกครองนะครับว่าปัญจศีลของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับกีฬาในภาคพื้น สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะช่วงนั้นเรายังมีที่อื่นน้อยอยู่นะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว จะตั้งงบประมาณนะครับโดยประสานท่านนายกเทศมนตรีในสมัยนั้นนะครับ ว่าน่าจะตั้งงบประมาณให้กับ เป็นกองทุนให้กับเด็กฝึกซ้อมและไปแข่งขันท่านนายกก็เห็นด้วยให้โรงเรียนทำแผนพัฒนา แล้วก็เข้าสู่เทศบัญญัติเพื่ออนุมัติงบ อันนั้นคือตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้อาจารย์ธรรมนูญนั้นเริ่มหาเด็กเพิ่มขึ้นในการฝึกซ้อม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือเด็กนะครับ คือเด็กมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกซ้อม โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเด็กที่นั่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยมาเรียน เพราะเป็นเขตพูดตรงว่าเขตค่อนข้างจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ข้างนอกไป นะครับไม่ค่อยมาเรียน ก็อาจารย์ธรรมนูญก็เลยมาเรียนนำว่า มีบางคนไม่มาเรียนมีปัญหาด้านผู้ปกครองมีปัญหาเรื่องครอบครัว มีปัญหาเรื่องของความไม่อยากมาเรียน ก็เราก็แรกๆก็ตามครับตามเด็กเหล่านี้มา แล้วก็ ใช้วิถีของการฝึกซ้อมปัญจศีลนะครับ เข้าไปจับตัวเด็กกลุ่มนั้น
อืม
แรกๆเนี่ยก็ มีการ มาบ้างไม่มาบ้าง พอช่วงหลังๆเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยเกิดความรู้สึกชอบ ในกีฬาปัญจศีล นะครับ บางคนเนี่ย มีปัญหาผู้ปกครองไม่สามารถมาส่งได้ เราก็บอกว่าอาจารย์ธรรมนูญก็ต้องติดตามเนาะพวกผมเนี่ยเขามีปัญหาตรงไหนที่เราพอช่วยได้ให้เขามาเรียนสร้างแรงบันดาลใจสองด้านก็คือทางการเรียนด้วยทางเรื่องกีฬาด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะเด็ก ก็มีเริ่มมีเด็กผู้หญิงเข้ามา แรกๆก็มีปัญหาเรื่องของชุมชนบ้างว่าไม่เข้าใจในเรื่องของผู้หญิงเอ๊ะจะใส่ชุดเป็นยังไงการแข่งขันเราก็สร้าง เครือข่ายนะครับสร้างเครือข่ายอาจารย์ธนนท์บอกสร้างเครือข่ายให้แสดงความเข้าใจกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยอาจารย์ธรรมนูญเองนั้นท่านเองก็ได้เป็น ประธานชุมชน นะครับแล้วก็ท่านเองก็สามารถที่เข้าไปประสานกับ ชุมชนที่ง่ายขึ้น สร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก กลุ่มที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าท้อเพราะบางครั้งพอกลับไปบ้านมีคนข้างบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ย บอกว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีนะมาเตะมาต่อยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องกีฬานะครับ ผมเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นเบสใช่ไหม เราทำเรื่องกีฬาจับกีฬาตัวนี้เนี่ย ให้โรงเรียนเด่นขึ้นมา แล้วเราประสานกับชุมชนให้เขาเกิดความเข้าใจว่าเรามีนักกีฬาผู้หญิงเรามีนักกีฬาผู้ชาย นะครับแล้วก็การแต่งกายต้องให้ผู้ปกครองเข้าใจด้วยชุมชนเข้าใจด้วยว่าผู้หญิงเนี่ย เขาชัดเจนในเรื่องของชุดนะครับต้องให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าชุดเนี่ยชัดเจนคือไม่ ประเจิดประเจ้อในเรื่องของชุดคือชุดความชัดไม่เห็นตัวไม่เห็นเนื้อเห็นตัว ก็อาจารย์ธรรมนูญก็ไปชี้แจงผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆที่บางคนไม่สนับสนุนนะครับ สุดท้ายเราได้นักกีฬาสองประเภทก็คือทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันเราก็ส่งนะครับเพราะเรามีงบประมาณที่เรียนไว้เบื้องต้นแล้วว่าได้ขอท่านนายกไว้ว่าเงินตรงนี้เราสามารถเอาไปฝึกซ้อมและเป็นการแข่งขันเป็นเบี้ยเลี้ยงนักเรียนและเราได้ส่วนหนึ่งจากชมรมปัญจศีลัตมานะครับสองสิ่งนี้เราก็เอามาผนวกกัน แล้วก็สร้างเด็กขึ้นมาในช่วงนั้นเนี่ยสร้างเด็กแล้วก็ป้อนเข้าสนามการแข่งขันมาตลอด อาจารย์ธรรมนูญมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการซ้อมเช้าก็ซ้อมขอเช้าซ้อมโอเคได้ช่วงเช้าช่วงบ่ายซ้อมหลังเลิกเรียนซ้อมยาวผมก็เลยทำแผนปรับปรุงโรงยิมปูพื้นยางหาแผ่นยางมาเพื่อรองรับกับนักกีฬาที่เรามีเพิ่มขึ้นจากมี10 คนเป็น15 คน 20 คน ก็มีการพัฒนากันทั้งสองด้านในด้านเรื่องการเรียนก็ควบคู่กันไปด้วยนะครับเราก็ไม่ทิ้งการเรียนแล้วก็ในเรื่องของกีฬาปัญจศีลัตก็ เป็นการควบคู่กันทั้งคู่ สิ่งที่ตามมาก็คือ พอสองสิ่งนี้เราได้เด็กมาชัดเจนแล้ว เราก็ออกสร้างเครือข่าย ไปร่วมแสดงในงานกิจกรรมต่างๆสิ่งเหล่านี้อาจารย์ธรรมนูญพร้อมตลอดเวลาครับโรงเรียนเรามีรถเราก็รับส่งเด็กไปเปิดกีฬาโน่นกีฬานี่ทั้งองค์กรของเอกชนและก็ของภาครัฐ ซึ่งเป็นการ เผยแพร่ตัวสิ่งต่างๆหรือว่าเผยแผ่ตัวสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับชุมชน อื่นๆได้ขยายไปสู่ชุมชนอื่นๆด้วยสุดท้ายก็เรียกว่าชุมชนจำนวนกอชุมชนประชาธิปัตย์ครับซึ่งถือว่าเราก็เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนและสถานศึกษาครับท่านครับผมขอเรียนเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ
อืม อืมครับขอบคุณมากเลยครับ
มีท่านอื่นจะเพิ่มเติมเพื่อนครูก็ได้ครับที่โรงเรียน
อ่าใช่ครับ
พูดถึงความเสียสละหรือ การเปลี่ยนแปลงนักเรียนนะครับ
อืม
ที่ครูธรรมนูญทำสำเร็จ ร่วมกับคณะครูด้วยกันเนี่ยแล้วก็ใช้เวลา ในช่วงเวลาไหนที่เขาฝึกซ้อมอย่างที่อาจารย์ที่ผมได้บอกเมื่อสักครู่ก็คือช่วงเช้าแล้ว